สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 มกราคมนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ The Moon นะคะ ส่วนเขาเป็น 9 ถ้วยนะคะ วันนี้นะคะน่าจะมีความขัดแย้งกันระหว่างคุณและเขานะ The Moon นะคะ ในส่วนของคุณเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะเศร้านะคะ หรือว่าสับสนนะแต่ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะลอยตัวนะ เขาได้ 9 ถ้วยนะคะ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์เรานะคะ ในวันนี้เหมือนเขาสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่า หรือว่าเรื่องของความสุขส่วนตัวของเขาค่ะ บางทีอาจจะทำร้ายจิตใจเราได้ ก็เลยทำให้พลังงานมัน contrast กันอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้วิธีแก้เมย์มองว่าวันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปคาดหวังอะไรนะคะ ในตัวคนรักนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปจู้จี้มากเนี่ย เราก็จะผิดหวัง มันมีพลังงานของ unrequited love ด้วย ก็คือว่าเหมือนเราไปรักเขาฝ่ายเดียว เหมือนเราไปทุ่มเทให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องการนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาสนใจเรื่องความสุขของเขาเท่านั้นนะคะ โฟกัสอยู่ที่ตัวเองนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความรักตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาทำนองนี้นะคะเป็นระยะเวลานานนะคะ in the near future นะคะ บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ มันก็จะคลี่คลายไปได้นะไอ้ปัญหาตรงนี้นะคะ อยากให้คุณอดทนก่อนนะ